ดวงรายวันกับหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับสวัสดีเพื่อนๆที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ครับคลิปนี้คือการทำนายดวงรายวันนะครับเพื่อนๆชอบไพ่ใบไหนก็ขอให้เลือกใบนั้นครับแล้วผมจะทำนายให้ฟังว่าดวงวันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรเชิญเลือกครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับวันนี้ได้ไพ่คิงเหรียญนะครับวันนี้ดวงเด่นเรื่องของการเงินครับใครที่เร่งเรื่องของการติดต่อประสานงานเรื่องของการเงินไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามขอให้เริ่มต้นทำในวันนี้จะมีโอกาสสำเร็จได้โดยง่ายเช่นบางคนวิ่งเข้าธนาคารหาแหล่งเงินกู้หาผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆให้ช่วยเหลือเรื่องเงินก็ควรจะทำในวันนี้ให้มันจบๆหรือว่าเริ่มต้นทำในวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีครับด้านการงานวันนี้งานอาจจะต้องละเอียดหรือว่าต้องใส่ใจต้องตั้งใจเป็นพิเศษในทุกๆกระบวนการนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นวันที่เจ้านายเข้ามาตรวจงานหรือว่าเข้ามาดูรายละเอียดงานทำให้พลาดไม่ได้แต่โดยรวมแล้วจะส่งผลดีต่อคนที่เลือกไพ่ใบนี้แน่นอนครับหรือเป็นวันที่ คุณอยู่ในแวดวงคนรวยได้ติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งมีความมั่นคงสูงก็ขอให้เตรียมตัวเรื่องต่างๆให้พร้อมครับจะถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับคุณทีเดียวเชียว สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับวันนี้หลายๆอย่างชวนหงุดหงิดไม่เป็นใจติดๆขัดๆมีปัญหาให้ต้องแก้กันตลอด คนระดับบริวารอายุน้อยกว่าจะนำพาความเดือดร้อนที่เราหลีกเลี่ยงมาไม่ได้เนี่ยมาให้จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจอย่างไรก็ต้องช่วยไปก่อนครับในวันนี้ คนทำการค้าการขายธุรกิจส่วนตัวในวันนี้ต้องทำใจเย็นๆให้มากๆอาจจะเลอลูกค้าที่มันเรื่องมากเอาแต่ใจ แต่เขากลับมีอำนาจในการตัดสินใจในการซื้อขายนะครับหรือเจอพวกประเภททำงานกับเพื่อนร่วมงานชอบกดดันชอบกดเพื่อนร่วมงานแต่กับเจ้านายหรือว่าคนมีอำนาจใช้วิธีสอพลอแต่งานทำเนี่ยไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับเจอคนอย่างที่ว่ามา เขาเรียกว่าเจอคนอย่างที่ว่ามาเนี่ยเข้ามายั่วอารมณ์ชวนทะเลาะผมก็ขอให้คุณปล่อยวางวันนี้ไปก่อนนะครับวันนี้ยังไม่ใช่วันที่ดีที่คุณจะปะทะกับเขานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้ได้ไพ่ The Moon วันนี้คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ได้ข่าวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือได้ข่าวสารจากผู้บริหารที่มีผลต่ออนาคตการทำงานของเราทำให้รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่มั่นคงวันนี้ควรงดพูดถึงเรื่องของคนอื่นนะครับเพราะมีสิทธิ์โดนคนอื่นเอาคืนหรือว่าถูกใส่ร้ายกลับมาบ้าง ด้านความรักคนโสดอาจเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราไม่มีคุณค่าเพียงพอต่อคนที่เราแอบชอบ คนมีคู่ระวังมีปัญหาที่สะสมความรู้สึกมานาน จนทำให้เกิดเหตุการณ์ขอแยกกันอยู่ในวันนี้ หรือขอเว้นช่องว่างระหว่างกันนะครับถ้าใครจะมีความรักในวันนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ระวังว่าความรักความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นมานั้น จะเป็นประเด็นให้คนในสังคมเนี่ยเอาไปซุบซิบนินทาได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่4โอ้ยกระเด็น นะครับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่4วันนี้ได้ไพ่7ถ้วย7ถ้วยวันนี้ค่อนข้างจะเรื่อยๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้ วันนี้สมาธิจะอยู่บนโลกออนไลน์มากกว่าความจริง หรือว่าอยู่กับความคิดตัวเองมากกว่าความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้านะครับ บางท่านที่เลือกไพ่ใบนี้อาจจะรูดดูแอปพลิเคชันช้อปปิ้งได้หลายๆ ครั้งในวันนี้เลยนะครับ มีของที่อยากได้เต็มไปหมด แต่ต้องเหยียบเบรกตัวเอง เพราะการเงินยังคงสะดุดติดขัดอยู่ คนที่ทำค้าขายวันนี้ถือว่าเงียบเหงาครับ มีคนเข้ามาถามแต่ คนที่จะควักเงินซื้อจริงๆนั้นค่อนข้างน้อย ระวังเรื่องของการโดนหลอกให้ลงทุนด้วยนะครับในวันนี้ ด้านการงานคุณอาจเจอคนประเภทพูดไอเดียต่างๆ แต่ไม่เคยทำอะไรเองให้สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน หรือ เหนื่อยกับการต้อง ตัดสินใจจากข้อมูลปริมาณมหาศาลว่าออฟฟิศจะเอาอย่างไรกันแน่ แต่ถ้าคนที่ทำอาชีพครีเอทีฟงานฝีมืองานไอเดียงานจิวเวลรี่งานสร้างสรรค์ต่างๆ งาน paint เล็บงานอะไรพวกนี้วันนี้ไอเดียแล่นครับ ขอให้จดๆเอาไว้บ้างหรือว่ามีโอกาสที่ดีกว่าคนที่ทำอาชีพอื่นเขานะครับ นี่คือดวงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ใครเลือกไปไหนก็ฟังไปนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ เข้า Facebook ติดต่อที่เพจ Facebook พิมพ์ค้นหาหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ